เบลล่า ราณีนำทีมเหล่านักแสดงช่อง สาม นะครับ ทั้งพรีมรณิดาบัวนลินทิพย์ โมมนชนก ไมค์ธริกา ธนฉันธนะ ไบรท์พีรพงศ์ที่นอกจากจะมาสวัสดีปีใหม่แล้วก็ฝากผลงานละครให้แฟน ๆ ได้ติดตามกันด้วยครับ
ค่ะเด็กๆ จริงๆ มันก็เป็นธรรมเนียม
วันนี้นะคะพวกเราก็มีโอกาสค่ะได้มาสวัสดีปีใหม่นะคะโต๊ะข่าวบันเทิงรวมถึงแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยค่ะ แนะนำตัวทีละคนเลยละกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ธนะฉันธนะครับ ยังไงฝากผลงานในปีนี้ด้วยนะครับ เรื่องสิงหานาคะ แล้วก็กำลังถ่ายทำเรื่องดั่งดวงหฤทัยครับ
ค่ะบัวนลินทิพย์ค่ะ ฝากติดตามผลงานของบัวด้วยนะคะ ในปีนี้ก็มีรับลวงใจค่ะร้อยเล่ห์มารยา แล้วก็พามุกค่ะ
โมมนชนกนะคะ ส่วนละครปีนี้โมถ่ายทีใครทีมันอยู่ค่ะ คิดว่าได้ติดตามแน่นอนค่ะ
ครับไบร์ท รพีพงศ์นะครับ แล้วก็เรื่องผลงานนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมนะครับ
พรีมรานิดานะคะ ก็สำหรับปีนี้ผลงานของพรีมด้วยนะคะ เพลิงนาคากับผมอาถรรพ์ค่ะ
มายธาริกาค่ะ ก็ฝากผลงานของมายด้วยนะคะ เร็วๆนี้กำลังจะถ่ายแล้วค่ะ ผมอาถรรพ์ค่ะ
น้องใหม่ที่สุดค่ะ เบลล่าค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ คิดอะไรสมหวังสมปรารถนาทุกอย่างเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องกรงกรรมด้วยค่ะ ใกล้จะได้ออกอากาศแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำร้อยเล่ห์มารยาอยู่ค่ะ เริ่มเปิดกล้องแล้วค่ะ ก็เป็นละครที่เอ่อเขียนบทขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็จะมีความทันยุคทันสมัย แล้วก็เชื่อว่าแบบคนยุคนี้ดูเนี่ยจะต้องแบบโอ๊ยเรื่องนี้มันมีเกิดขึ้นจริงกับคนรอบตัวหรือแบบเกิดขึ้นกับฉันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆ แล้วก็เบลกับพี่โป๊ปก็คือเหมือนเป็นเป็นคู่กัดคู่ปรับกันเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องกรงกรรมด้วยค่ะ
บทของเรนูนี่จะจะมีความแซ่บ
แซ่บมากค่ะ เพราะว่าคือด้วยความที่ชีวิตเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่อยากเล่าอ่ะอยากให้แบบว่ารอดูกันเอง แต่ว่าคือถ้าถามว่าแซ่บไหมนี่คือแน่นอนถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตัดต่ออยู่ค่ะ อยากให้รอติดตามชมกันนะคะ ให้กำลังใจเรนูด้วยว่าจะโดนแบบย้อยแม่สามีกดขี่ขนาดไหนค่ะ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยเข้มข้นมากๆ รวมถึงตัวละครอื่น ๆด้วยค่ะ เรื่องนี้รับรองว่าต้องถูกอกถูกใจทุกๆ คนแน่นอนค่ะ
ค่ะอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ